ศาสตราจารย์ ดร.กาบแก้ว สุคนธศาสตร์ อยู่ภาควิชาปรสิตวิทยา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ได้เริ่มต้นงานวิจัยเกี่ยวกับแมลงวันที่มีความสำคัญทางการแพทย์ มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2542 จากประสบการณ์ทั้งหมดได้ถูกถ่ายทอด เรียบเรียง แต่งเป็นตำราขึ้นค่ะ ชื่อแมลงวันหัวเขียว ที่มีความสำคัญในราชอาณาจักรไทย ตำรานี้ได้รับรางวัลผลงานวิชาการดีเด่น รางวัล Toyota Thailand Foundation ในปีพ.ศ. 2554 ด้านสิ่งแวดล้อม และวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี จากความสำเร็จทั้งหมดนี้เกิดจากการทำงานร่วมกันเป็นทีมวิจัยของทั้งภายในประเทศและนักศึกษานะคะ รวมทั้งจากต่างประเทศ เช่นจากสหรัฐอเมริกา เช่นจากมหาวิทยาลัยเท็กซัส A&M จากญี่ปุ่น ทำงานวิจัยเป็นทีมค่ะ แล้วก็ทำงานวิจัยให้ดีที่สุดนะคะ
นิพนธ์ธีระอำพลนะครับ สังกัดอยู่ที่ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ส่วนนี้นี่คือเป็นห้องแลบที่ชื่อว่าเป็น Computational Intelligence Research Lab นะครับ หรือว่าในภาษาไทยเราอาจจะมองว่าเป็นปัญญาการคำนวณนะครับ ไปสร้างสมองให้กับเครื่องจักร เพราะว่าเครื่องจักรที่สร้างขึ้นมา ถ้าเรามองเฉพาะฮาร์ดแวร์เนี่ย มันทำงานอะไรไม่ได้ ทำไมถึงตัดสินใจว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งทำไมหุ่นยนต์ถึงเดินได้ หุ่นยนต์ทราบได้ยังไงจะเดินซ้ายเดินขวา ที่เราทราบได้ก็เพราะว่าเราจะต้องสร้างสมองให้กับเครื่องจักรเหล่านั้น ต้นทุนในการผลิตหลักเลยจะมาจากสมองเรานะครับ คือถ้าเราสามารถเขียนซอฟต์แวร์ที่ฉลาดได้ โอกาสที่จะมีผลกระทบเชิงเศรษฐกิจเนี่ยจะเยอะมาก สิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับ หรือว่าช่วยประเทศได้ก็คือพยายามทำงานของเราให้ดีที่สุด เขามีให้เรา 10 บาท เราก็ควรจะทำให้ 10 บาทนั้นเป็น 10 บาทที่คุ้มค่าที่สุด
รองศาสตราจารย์ดร.พิสิทธิ์สิงห์ใจครับ เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชาฟิสิกส์และวัสดุศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ครับ งานวิจัยของผมเน้นหนักทางด้านการสังเคราะห์วัสดุนาโน ทั้งรูปแบบของอนุภาคแบบเส้นและก็แบบฟิล์มครับก็สามารถเอาไปใช้ทางด้านวัสดุก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นการเคลือบกระจก เพื่อให้กระจกเป็นกระจกล้างตัวเอง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ได้รับรางวัลงานวิจัยเด่นสกวปีที่ผ่านมาครับสิ่งที่ผมมักจะใช้ตลอดระยะเวลาของการทำงานก็คือเวลาทำงานเราต้องเป็นมืออาชีพ แล้วก็ต้องมีความสุขกับการทำงานครับ มันถึงจะทำให้เราสามารถที่จะทำได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทำแล้วมีความสุข แล้วเราก็จะทำได้ดี แปลว่าเราต้องเลือกทำในสิ่งที่เราชอบเรารักที่จะทำครับ
รองศาสตราจารย์ดร.กาญจนาโชคถาวร อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองคณบดีฝ่ายบัณฑิต วิจัยบริการวิชาการและประกันคุณภาพของคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ งานวิจัยก็มุ่งเน้นในเรื่องของการพยายามส่งเสริมอาชีพและก็รายได้ของชุมชนนะคะให้ดีขึ้นนะคะเพื่อจะแก้ปัญหาความยากจนของประเทศนะคะเป็นแนวทางของการวางกลยุทธ์ของประเทศไทยนะคะเพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรางวัลที่ได้นะคะในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะสำหรับในการศึกษาเกี่ยวกับงานวิจัยในระดับอาเซียนที่เป็นประเทศพม่าและลาวนะคะผลงานก็เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาความยั่งยืนร่วมกันของทั้งสองประเทศนะคะสิ่งสำคัญก็คือการพยายามยกระดับคุณภาพของคนเพื่อนำไปสู่สังคมที่มีความยั่งยืนและก็มีความสุขค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวภานุวรรณ จันทวนกูลนะคะ อยู่ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ งานวิจัยดิฉันเนี่ยเริ่มมาจากการวิจัยเกี่ยวกับผึ้งนะคะ โรคของผึ้งหรือว่า Honey Bee Health นอกจากนั้นเนี่ยได้ทำงานเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ผึ้งด้วย พอทำงานได้สักปี 2 ปีนะคะ ก็เริ่มรู้จักกับเกษตรกรผู้เลี้ยงผึ้งนะคะและมีการพูดคุยมากขึ้น ก็รู้กับว่าปัญหาของเขาคืออะไรนะคะ แล้วก็นำมาปรับใช้ในโครงการวิจัย ก็คืองานวิจัยของเราจะตอบโจทย์กับชุมชน ทุกปีเราจะมีการนำความรู้จากห้องวิจัยนะคะไปเผยแพร่สู่ชุมชน โดยการจัดประชุมผู้เลี้ยงผึ้งหรือเกษตรกรผู้เลี้ยงผึ้งเนี่ยปีละ1ครั้งค่ะ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะ ก็อยากจะทำงานเพื่อให้มีประโยชน์กับคนไทยทุกคนค่ะ รู้สึกรักชุมชนนี้รัก ชุมชนเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ชุมชนของภาคเหนือ นั้นงานวิจัยแต่ละชิ้นที่ออกมาเนี่ยก็อยากจะให้ ช่วยเหลือชุมชนให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพทย์หญิงเกษมศรีศรีสุพรรณดิตนะคะ สังกัดภาควิชาสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยา คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็ได้รับตำแหน่งอาจารย์ตั้งแต่ปี 2550 ค่ะ สำหรับงานวิจัยที่ทำนะคะ เนื่องจากมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยา แล้วก็เกี่ยวกับเวชศาสตร์มารดาและทารกนะคะ เพราะฉะนั้นงานวิจัยที่ทำเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสตรีตั้งครรภ์แล้วก็ทารกในครรภ์นะคะ งานวิจัยล่าสุดที่ทำก็ยกตัวอย่างเช่น เป็นเรื่องเกี่ยวกับการนำเลือดจากสายสะดือทารกในครรภ์นะคะ มาตรวจเพื่อดูลักษณะความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงว่ามีความแตกต่างกันหรือไม่ระหว่างทารกที่เป็นโรคเลือดจางทาลัสซีเมียรุนแรงนะคะ ทารกปกติแล้วก็ทารกที่เป็นพาหะ สำหรับคติในการทำงานและการทำวิจัยนะคะ ก็จะยึดหลักที่ว่าถ้าเหตุดีผลก็จะดีเอง หมายความว่าถ้าในการที่เราทำอะไรทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าเจตนาเราบริสุทธิ์แล้วเราก็มีความตั้งใจดี ตั้งใจที่จะช่วยเหลือคนไข้จริงๆ ไม่ได้ทำไปเพราะอยากจะมีชื่อเสียงหรือว่าอยากจะเด่นดังเนี่ยในที่สุดแล้วก็ไม่มีอะไรต้องกลัว เพราะว่าผลลัพธ์สุดท้ายก็จะดีเองค่ะ
ครับชื่อธนงเกียรตินะครับนามสกุลเกียรติสิริโรจน์ปัจจุบันเป็นศาสตราจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับก็งานที่เราทำก็เกี่ยวเรื่องพลังงานหมุนเวียนนะครับก็เน้นพลังงานแสงอาทิตย์ในรูปความร้อน แล้วก็พัฒนาน้ำมันจากชีวมวล นะครับงานของเราก็ตั้งแต่พัฒนาในห้องปฏิบัติการจนกระทั่งขึ้นเป็นต้นแบบแล้วก็ใช้งานจริงนะเรามีตัวอย่างการใช้งานจริงอยู่ที่โรงพยาบาลสวนดอกนะครับระบบทำร้อนแสงอาทิตย์ในรูปความร้อน แล้วก็เรามีชุดทำน้ำมันที่ ทำผสมน้ำโดยเครื่องอัลตราโซนิกแล้วก็มีการใช้สนามพลาสมาในการผลิตพวกไบโอดีเซล นะสามารถใช้ใน boiler แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซล สำหรับเกษตรกรรม อันแรกก็คือคงเป็นเรื่องสตินะครับ เพราะสติเนี่ยจะช่วยเหนี่ยวรั้งให้เรารู้ว่าจะอะไรผิดอะไรถูก จะพูดจะคิดอะไร ถ้ามีสตินะครับ มันก็ทำให้งานทุกอย่างเนี่ยถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ